จริงๆแล้วก่อนจะ ปฏิเสธเนี่ยต้องขอบคุณหลายรอบเลย
เออ
อันดับแรกก็คือขอบคุณสำหรับประสบการณ์ใหม่ในชีวิตนะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ในชีวิตตัวเอง
เออ ครั้งแรกเลยนะ
อันดับสองต้องขอบคุณพี่ๆสื่อครับที่เอาให้ผมดู <laughs> ก่อนที่จะสัมภาษณ์เรื่องนี้
เพราะมันก็ว้าวอยู่ว่าเออ
เพราะอันดับแรกเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นทำไมคนเชื่อ่
ไม มีที่อยู่อื่นนะครับ อยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ดูแลอย่างดีเสมอ
เออ
ไม่ได้อยู่ย่านสาทร
ไม่ได้อยู่ในสารด้วย
แล้วก็ ผมเหมือนเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านดีเทลแต่ว่าเหมือนมีเห็นรูปเหมือนตี้เต่าว่าเป็นแม่ผมหรือเปล่าไม่รู้
เออ เออร้องไห้มีร้องไห้
แต่ผู้หญิงท่านนั้น ไม่ใช่มารดาข้าพเจ้าแต่อย่างใด
<laughs>
แม่ผมสวยและหน้าคล้ายผม
เอออ่า
ครับ ก็แต่ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่า
เออ
ก็เสพข่าวอย่างมีสติ
สติเพราะว่า
ครับ
แฟนคลับเขาไป
หนึ่งแฟนคลับเขา
คอมเมนต์ตกใจ
ตกใจ มี คนแชร์ไปเยอะ
อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่านั่นแปลว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยยังไม่ได้กดตามบริษัทของผมนั่นคือ tnplee.connect
ขายของ
สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเพราะว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าคุณติดตามดีๆนะครับ
เออ
วันนี้ทุกคนจะรวมตัวกันอยู่ที่งาน Brush Revolution ของ Systema ครับ
เออ
พอมันเป็นข่าวแล้วมันมีแบบลิงก์เว็บพนันเข้ามาเอี่ยวแล้วมันเป็นรูปเราด้วย
อุ้ย
ใช่
ใช่ในนั้นเป็นเว็บพนัน
ให้กดเข้าไปอ่านข่าวแต่มันเป็นเว็บพนัน
เออ
อ๋ออันนี้ไม่รู้
ใช่
ต้องเตือนต้องเตือน
แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับเอาจริงๆแล้วชีวิตเราไม่ถนัดเรื่องการพนันเลยแทบไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยดีกว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยว ส่วนใหญ่ถ้าด้านลงทุนคุยกันได้ครับชอบอยู่ครับ
เออ จะฝากเตือนแฟนๆนิดนึงกับการคลิกเว็บอะไรที่มันอาจจะแบบ
พี่ต่อรู้สึก
มันน่ากลัว
อ๋อ
ล่อลวงอะไรอย่าง
อืม
คือเดี๋ยวนี้ผมว่าถ้าเราตามข่าวกันดีๆสแกมเมอร์มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะ เวลาจะกดจะคลิกอะไรดูดีๆดีกว่าครับแล้วก็ เรื่องการแชร์ สำคัญมากคือสุดท้ายแล้ว ผมว่าอ่านดีๆตั้งสติดีๆก่อนที่จะกดแชร์เพราะว่าหลายๆอย่างอะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าทุกวันนี้คนกำลังแชร์สิ่งที่มันไม่จริงอยู่
อืม
แต่มันลามไปถึงว่าคนอ่านไม่แตกแล้วก็แชร์
ต้อง
ซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยอย่าเลยมันกลายเป็นว่ามันทำให้เรื่องมันเพี้ยนไปหมด รวมถึงการ อุ้ยเดี๋ยวมันยาวอ่ะช่างมันเถอะครับฝากไว้ครับ
เรารู้สึกยังไงคนในวงการบันเทิงเนี้ยก็โดน
มีสติ
โดนเยอะโดนบอก
ข่าว fake news เยอะมากเลยพี่ต่อ
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละเราต้องยอมรับว่าในสังคมตอนเนี้ย เศรษฐกิจก็ไม่ดี
เออ
คือผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราไม่ใช่คนประเภทแบบนั้นนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่ามีคนที่เขา ต้องการพิมพ์อะไรแบบเนี้ย เพื่อสนองความสบายใจเหรอไม่รู้อ่ะผมบางครั้งเวลาผมได้อ่านอะไรแบบนี้บางครั้งผมก็คิดว่าเอ๊ะหรือจริงๆเขาแบบอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากระบายอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เรา
แต่ก็เอาแต่พอดีเถอะครับ
เออ
คนทุกคนมันมี limit
ไออย่างตอนที่ตามมามันคือกฎหมายเราจะ ถ้าเราเจออะไรอย่างเงี้ยเราจะ
จัดการ
จัดการไหมถ้าเราเจอ
อุ้ย สำหรับผมผมว่ามันปล่อยไม่ได้นะเพราะว่า ทุกคนต้องมีวุฒิภาวะสิแบบมันไม่ใช่ว่าคุณวันนี้คุณนั่งอยู่หลังโทรศัพท์หรือหลังคอมพิวเตอร์หรือคีย์บอร์ดแล้ว คุณจะกลายเป็นใครก็ได้
เออ
สำหรับผมคือทุกการสัมผัสนิ้วของคุณคุณควรมีส่วนรับผิดชอบนะ กับสิ่งที่คุณคิดอยู่ ครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบว่ามีคนทักมาทวงเงินอะไรที่ต่อใช่ไหมแบบว่าเล่นการพนันแล้วเสียเพราะบางทีดาราบางคนก็ชอบโดนอย่างนี้
ผมโดนทวงเงินแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องการที่เป็นเกี่ยวกับพนันนะครับ
มีเข้ามา
คอลเซ็นเตอร์
feel แบบว่า
คอลเซ็นเตอร์
อยู่ๆก็บอกว่ารู้จักญาติผมแต่ญาติที่เขาพูดอ่ะผมไม่รู้จักนะ
เออ เจอ
แต่บอกว่า
เจอเคยเจอ
เคย
บ่อยไหม
ก็มีช่วงหนึ่งตามแบบในโซเชียลเนี่ยแหละ
เออแล้วเราก็เข้าไปอ่าน
คือเขาพูดชื่ออะไรสักอย่างแต่ต่อด้วยลีรัตนขจร
ห่อ
แต่คือเราก็พยายามเช็คแล้วแต่คือครอบครัวผมมันใหญ่มากแหละแล้วก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อืม
แต่มันไม่ใช่อ่ะ
เออเออ
เขาเป็นใครอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
feeling นั้นมันคือต้องตามหาความจริงก่อนถูกปะ
คือผมรู้สึกว่าเราเป็นคนรักครอบครัวเราเนาะมีอะไรผมอยาก recheck เพราะสุดท้ายแล้วผมไม่ได้ดูแลแค่ตัวเองวันนี้ผมดูแล ทุกคนในบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มัน ต้องหาทางรับมือครับผมว่าสติสำคัญมากๆครับ